สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดพัทลุง นำเสนอสารคดี โครงการประชาสัมพันธ์ ออกแบบสร้างสรรค์การผลิตเผยแพร่สื่อ ประชาสัมพันธ์ Soft Power 14 สาขา ตอน Soft Power พัทลุง พลังวัฒนธรรมจากรากชุมชน สู่เศรษฐกิจสร้างสรรค์ของประเทศ ท่ามกลางกระแสการขับเคลื่อนประเทศด้วยนโยบาย Soft Power ของรัฐบาล จังหวัดพัทลุงถือเป็นหนึ่งในพื้นที่สำคัญที่มีต้นทุนทางวัฒนธรรมอันโดดเด่นและหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นประเพณีท้องถิ่นอันทรงคุณค่า ศิลปวัฒนธรรม การแสดงพื้นบ้าน การท่องเที่ยววิถีชุมชน ตลอดจนการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ที่สะท้อนอัตลักษณ์ของชุมชนอย่างชัดเจน และสามารถต่อยอดเป็นพลังทางเศรษฐกิจได้อย่างเป็นรูปธรรม จังหวัดพัทลุงไม่ได้เป็นเพียงเมืองแห่งศิลปะการแสดงโนรา หรือวิถีชีวิตริมน้ำทะเลสาบสงขลาเท่านั้น หากแต่เป็นพื้นที่ที่วัฒนธรรมยังมีชีวิต เติบโต และส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น ผ่านการมีส่วนร่วมของประชาชนในชุมชน ซึ่งสอดคล้องกับทิศทางนโยบาย Soft Power ของรัฐบาล ที่มุ่งยกระดับทุนทางวัฒนธรรมไทย ให้ก้าวสู่เวทีเศรษฐกิจสร้างสรรค์อย่างยั่งยืน ล่าสุด เมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมา นางสาวซาบิดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ได้ลงพื้นที่จังหวัดพัทลุง เพื่อเป็นประธานเปิดกิจกรรม สุดยอดชุมชนต้นแบบ เที่ยวชุมชนยนต์วิถี ประจำปีงบประมาณ 2568 ณ ชุมชนลำปำ ตำบลลำปำ อำเภอเมืองพัทลุง ซึ่งชุมชนแห่งนี้ได้รับการคัดเลือกให้เป็นหนึ่งใน 10 สุดยอดเที่ยวชุมชนยนต์วิถีของประเทศ ซึ่งชุมชนลำปำนับเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของ Soft Power ด้านการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและวิถีชุมชน ที่สามารถถ่ายทอดเรื่องราว ภูมิปัญญา และความงดงามของท้องถิ่น ผ่านการท่องเที่ยวที่เคารพต่อวัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อม สร้างรายได้ และความภาคภูมิใจให้กับคนในพื้นที่อย่างแท้จริง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ได้กล่าวย้ำถึงทิศทางการขับเคลื่อนนโยบาย Soft Power ของรัฐบาลว่า รัฐบาลให้ความสำคัญและพร้อมสนับสนุน Soft Power อย่างเต็มที่ โดยต้องเริ่มจากการให้คุณค่ากับ Soft Power ในระดับชุมชน โดยพี่น้องประชาชนต้องมีส่วนร่วม
ค่ะก็ต้องเรียนว่าในเรื่องของ Soft Power นะคะ เราต้องให้คุณค่าของ Soft Power ตั้งแต่ในระดับชุมชน คือพี่น้องประชาชนจะต้องมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ ก็คือในเรื่องของการเก็บข้อมูลเหล่านี้ แล้วก็สามารถนำไปเผยแพร่ต่อ แล้วก็พัฒนาต่อยอดโดยกลุ่มคนรุ่นใหม่ อาจจะทำให้เป็นอุตสาหกรรมสร้างสรรค์นะคะ เป็นเศรษฐกิจสร้างสรรค์ เพื่อต่อยอดนำวัฒนธรรมไทยสู่อนาคตอย่างยั่งยืนค่ะ
นโยบาย Soft Power ไม่ใช่เพียงแนวคิดเชิงนโยบาย แต่คือการปลุกพลังจากรากฐานของสังคมไทย ให้คุณค่ากับวัฒนธรรม วิถีชีวิต และภูมิปัญญาท้องถิ่น จังหวัดพัทลุงคือภาพสะท้อนที่ชัดเจนของการนำทุนทางวัฒนธรรมมาสร้างโอกาส สร้างรายได้ และสร้างความยั่งยืนให้กับชุมชน เมื่อรัฐและประชาชนเดินไปในทิศทางเดียวกัน Soft Power ไทยจะไม่เพียงงดงามในสายตาโลก แต่จะหยั่งรากลึก แข็งแรง และเติบโตไปพร้อมกับอนาคตของประเทศอย่างแท้จริง